5 วิธีลดพุงนะครับด้วยวิธีลดข้าวแป้งน้ำตาลนะครับข้อที่ 1 คือลดความอ้วนได้เร็วกว่า ดังนั้นให้ใช้วิธีการลดข้าวแป้งน้ำตาลลง เติมโปรตีน เติมผักใบเขียวเข้าไปแค่นี้ข้อที่2นะครับคือการที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเนี่ยเขาพบว่ามันจะช่วยในการลดความหิวได้ดีขึ้น หรือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยควบคุมความหิวได้ดีขึ้น ข้อที่ 3 เขาพบว่าประโยชน์ทางอ้อมของการที่เราลดความอ้วนแบบลดข้าวแป้งน้ำตาลนะครับ คือการที่มันสามารถช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะครับ ข้อที่4นะครับคือช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย ถ้าเราสามารถทำจนกลายเป็นนิสัยถาวรได้นะครับ มันจะช่วยทำให้เราสามารถ ลดความอ้วนไปพร้อมกับลดน้ำตาลในเลือด และอนาคตอาจจะลดยาเบาหวานได้ด้วยนะครับ ข้อ 5 คือลดโอกาสการเกิดอัลไซเมอร์ได้นะครับ คุมอาหารโดยการลดข้าวแป้งน้ำตาล ออกกำลังกายเป็นประจำไม่ทำให้ตัวเอง